สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับคอนเสิร์ตมากครับเมื่อนี้สิไปเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดน้องแพรวธิดานะครับบ่รู้ว่าจะซื้อของขวัญยังไงเพื่อนนะปกติก็อ่าน้องก็สิซื้อ เกือบซื้อหมวกซื้อนั่นซื้อนี่ให้นะครับแต่ว่าน้องมองว่า อ่าสิ่งของต่างๆ น้องคงจะมีครบแล้วแหละคงไม่มีความจำเป็นนะครับก็ก็เลยเป็นพวงมาลัยไปให้น้องนะครับผมแล้วซื้อเค้กไปให้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะสิอยู่รถป่ะพุ่นนี่ ไปไปเบิ่งกันครับน้ำคนมาก น้ำคนมาน้ำคนมาไปเซอร์ไพรส์น้องแพรว เนี่ย เบอร์เดย์ยุบอะไรแบบนี้ ตั้งแต่ยุบอะไร ไปกลับมาอยู่รถเนาะ ลมหายใจท่อดับจ่อยเหมือนกัน Birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you ไอ้ก็ขอให้ อ่า น้องแพรวเอ่อ น้องไส้ ไอ้น้องไส้มีความสุขหลายสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาเงินเหรียญน้องทองไหลมาโด่งดังมีชื่อเสียงก้องฟ้าสมกับไอ้พยายามแล้วก็สมกับไอ้แบบ อ่าปั้น ปลูกฝัง แล้วก็ขอให้เป็นศิลปินที่น่ารักที่ enjoy กับแฟนคลับอย่างนี้ ไปนานๆนะครับไอ้บ่รู้ว่า เสียหาของขวัญยังไงหรอกเพราะว่ามองว่า หนูก็มีทุกอย่างแล้วนะมีทุกอย่างแล้วไม่รู้ว่าจะที่ซื้อยังไงจะที่ถือใจเนี่ยนะครับก็เลยพวงมาไล่มาให้
โอ้
เอา เอาไปหน้าห้างก็ ก็คือสิได้ออกฉากน้ำกันก็จะว่าคือเนาะล่ะเนาะ เอาไปยังไงยังเอาไปซื้อเอาเด้อล่ะเด้อ
จ้า
จ้า
จริงๆไม่ต้องไม่ได้ต้องการอะไรจากพี่นกเลยนะ
เออ
แค่
เอาสามารถ
ไม่ได้ แต่ว่าเขาได้ก็ดี
เอาเป่ากันเป่าเค้กก่อนมันสีดับก่อน
เย้
มาเกินความคาดหวัง ที่จริงไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก แต่แค่พี่นกได้ยินพี่นกร้องเพลงอันนี้ Happy Birthday ผิดคีย์กันหนูก็ รู้สึกว่าพี่นกให้ความสำคัญกับหนูแล้วแค่นั้น
เออ
ไม่ได้ยังหวังหยังกับอายหลาย เพราะว่า แค่ไม่ได้ขอหยังหลาย ปกติหนูบอกเลยว่า เวลาหนูแบบขึ้นเวทีอะไรไหว้พระขอให้พี่นกสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกทุกวันเพราะว่าถ้าถ้าพี่นกป่วยหนูจะตกงาน
รายการ ไม่ไม่ไม่ทางตกงานต่อให้นกพงศกรป่วยก็ไม่ตกเพราะว่านกพงศกรปั้นศิลปินที่มีคุณภาพคือมาทุกคนแล้วต่อให้วันหนึ่งนกพงศกรต้องป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลก็แล้วก็แต่ วงเสียงวิหคสามารถยืนยันไปต่อได้เพราะว่าเรามีดาราหลายท่านมากในวงนะครับอันนี้พูดจริงปั้นน้องปั้นนุ่งคือมายอด follow ยอดต่างๆก็ติดตามแสนสองแสนทุกคนแบบมีชื่อเสียงเหมือนกันเหมือนแล้วนะครับต้อยไอเป็นอย่างพวกหนูก็มันก็ไม่ใช่การตัดแขนตัดขา
ค่ะ ไม่ ที่จริงมันมันมันก็ใช่ที่พี่นกพูดแต่ว่า เบอร์หนึ่งก็คือพี่นกพงศกร
เออเอาว่าไงว่าพี่มูกินเหล้ากันล่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณพี่นกขอบคุณมากๆเลยรักมากค่ะ
โอเคครับ ครับ ครับ
<laughs>